ครับมานี่มาดู นักเรียนห้อง4/7กันนะครับ มาดูนักเรียนห้อง4/7กันนะครับ
เรานะครับ
เขากำลังจะแนะนำตัวกันนะครับ คนแรกครับ คนที่หน้าตาดีที่สุดในห้องนี้ครับชนมาแปงครับ แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชานนท์มาแปงครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า
อายุเท่าไหร่ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ผมรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่ 7 สิงหาคม 2538ครับเอ้ย 2537 ครับ
รู้สึกยังไงครับที่สาวๆยกให้คุณหน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาตินะครับ
เป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ
แล้วคุณมีตัวจริงยังครับตอนนี้
ฮะ
คุณมีตัวจริงยังครับ แฟนตัวจริง
ผมคบเล่นๆครับ
แล้วคนที่คุณทิ้งไปคุณเคยรักบ้างไหมครับ
โอ้เฉยครับ
คุณเคยคบ
ครับผมมากครับ
คุณเคยคบไมค์ใช่ไหมครับถ้าฮ่องกงห้องเจ็ด
แล้วคุณจะไปประกวดเป็นเดอะสตาร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ผมก็คิดคิดดูเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ คราวนี้มาคนต่อไปครับ คนที่หื่นกามครับ
ของครับ
ธีรภาพสุชัยครับ ธีรภาพสุชัยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ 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 คนที่เขาหน้าตาดีรองจากชนนมาแปงนะครับเนี่ย
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับธีรภาพสุชัยครับ แนะนำหน่อยครับ
พูดสมุดแล้วอ่ะ แนะนำตัวให้ไงวะ
คนนี้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับเขากำลังบิดขี้เกียจอยู่นะครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ คุณครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ เป็นใครครับ
ชื่อว่าเจสลิดเกชานนท์นะครับ
ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคน
สมหวังใช่ไหมครับ
นายสมหวัง
เอาคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อยอ ใช่ไหมครับ คุณเจษฎิ์ครับ คนนี้ชื่อยอใช่ไหมครับ ยอใช่ไหมครับ แนะนำตัวหน่อยครับ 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 คุณเป็นใครครับ
คนหล่อไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเฮ้ย
แล้ว คุณจะไปเป็นดาราหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ นักร้องเฮ้ย
อะไรนะครับ
ดับฮอลลีวูดเคยไหมน้องเคยเจอไหม
แล้วคุณตอนนี้คุณมีแฟนยังครับเนี่ย
มีแต่คนมาจีบไอ้เหี้ยเสียงเง่า
แล้วรู้สึกไงที่คนยกให้คุณหน้าตาเหี้ยสุดในห้องครับ
หน้าตาเหี้ยเหรอ หน้าตาเหี้ยที่สุดในห้องแต่หน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนน้อง ที่พูดความจริงน้องเข้าใจ
ครับ แล้วนามสกุลคุณแปลว่าอะไรครับ อัดโคตรละดอนนะครับ แปลว่า
มึงไม่จำเป็นต้องรู้เฮ้ย มันเป็นของกูนามสกุลกู
ครับแล้วถ้า
ดังนั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้
เกิดคลิปนี้แพร่ไปแล้วคุณโดนลุมตีคุณจะโกรธไหมครับ
ฮะ
ถ้าเกิดคลิปนี้แพร่ไปแล้วคุณโดนลุมตีคุณจะโกรธไหมครับ
กูไม่กูโกรธอ่ะ ตีกูเพื่ออะไร
ทิ้งท้ายครับ ชื่อเล่นคุณชื่อว่าอะไรครับ
สุดหล่อ
แนะนำเบอร์มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อสาวๆอยากได้
ฮะ
เผื่อสาวๆอยากได้เบอร์โทรมีเบอร์โทรไหม
ไม่เอาพี่เดี๋ยว โทรมาเต็มๆกูชอบ
เดี๋ยวอีไมโทรไปแน่
รบกวนรบกวนรบกวน
เอาครับ อันนี้ครับแนะนำครับ เจ้าของรายการครับผม พี่ชัยพัฒน์ฉัตรคำแปงครับ แอปเบลหน่อยครับ โอ้โห เต็มที่ครับวันนี้
เราเต็ม